ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับไอวอรี่โคสต์ที่สามารถคว้าแชมป์แอฟริกันคัพออฟเนชั่นมาครองได้สำเร็จนะครับ แม้ว่าระหว่างทางจะมีปัญหาให้พวกเขาต้องแก้ไขอยู่มากมายก็ตาม แน่นอนว่าก่อนเริ่มต้นทัวร์นาเมนต์ไอวอรี่โคสต์ถือว่าเป็นหนึ่งในทีมเต็งที่ถูกคาดการณ์ว่าจะสามารถคว้าแชมป์มาครองได้ เพราะด้วยขุมกำลังของพวกเขาต้องบอกว่าค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับ มีนักเตะหลายคนที่เคยค้าแข้งในยุโรปรวมไปถึงเล่นอยู่ณปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นฟองเคซี่ครับเซบาสเตียนอัลแลร์หรือว่านิโคลัสเปเป้อดีตนักเตะของอาร์เซนอลแต่ว่าภาพที่ออกมากลับไม่ใช่แบบนั้นครับ พวกเขาไม่ใช้ความเป็นเจ้าภาพให้ได้เปรียบแต่อย่างใด แถมผลงานก็ลุ่มๆดอนๆกว่าจะผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ได้ เรียกได้ว่าเลือดตาแทบกระเด็นเลยครับ แน่นอนว่าช่วงราว1เดือนของไอวอรี่โคสต์ในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ระดับทวีปมีอะไรที่น่าสนใจมากเหลือเกินครับ จนสามารถใช้คำว่ามหัศจรรย์ได้เลยทีเดียวครับ ซึ่งจะมีเหตุการณ์อะไรบ้าง ขอบสนาม INSIDE จะพาทุกท่านไปไล่เรียงมาพร้อมกันครับประเด็นแรกครับ ออกสตาร์ทไม่ดีจนเป็นที่มาของการเปลี่ยนโค้ชอย่างที่กล่าวไปข้างต้นครับไอวอรี่โคสต์ถูกรับเลือกให้เป็นเจ้าภาพการแข่งขันแอฟริกันคัพออฟเนชั่น 2023 แน่นอนว่าสิ่งที่แฟนบอลคาดหวังเป็นอย่างแรก ๆ เลยคือการผ่านรอบแบ่งกลุ่มแบบไม่ยากเย็นนักนะครับ เพราะว่าเพื่อนร่วมกลุ่มของพวกเขาเนี่ยไม่ได้ยากเย็นเลยครับ อย่างเช่นไนจีเรีย กินีบิสซาวหรือว่าอิเควทอเรียกินีนะครับ แต่ว่าภาพที่เกิดขึ้นกลับตาลปัตรไปอีกอย่างครับ โอเคเลยครับว่าเกมแรกออกสตาร์ทด้วยผลงานอันยอดเยี่ยมเอาชนะกินีบิสซาว2-0 แต่หลังจากนั้นเหมือนฝันร้ายอย่างแท้จริงครับ ทั้งแพ้ไนจีเรีย รวมไปถึงแพ้อิเควทอเรียกีนีถึง 4-0 จบ 3 เกมแรกในรอบแบ่งกลุ่ม พวกเขาเป็นอันดับ 3 ของกลุ่ม A นะครับ แน่นอนนี่ไม่ใช่เรื่องที่แฟนบอลและก็ผู้ใหญ่ในสมาคมฟุตบอลเนี่ยปรารถนาอยากให้เป็นมากนัก เพราะว่าพวกเขาไม่จำเป็นเลยครับที่ต้องมาลุ้นเป็นอันดับ 3 ดีที่สุดในการผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ต่อไป และด้วยเหตุนี้ครับไอวอรี่โคสต์จึงจัดการสั่งปลดชองหลุยกาเซตออกจากตำแหน่งกุนซือทันที แม้ว่าทีมจะผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ได้ก็ตาม แน่นอนว่านี่ไม่ใช่เหตุการณ์ที่เราได้เห็นกันบ่อยๆนะครับการปลดโค้ชระหว่างทัวร์นาเมนต์แม้มันจะดูเป็นเรื่องแปลกไปหน่อย แต่กลายเป็นจุดเปลี่ยนที่แท้จริงของไอวอรี่โคสต์ครับก่อนที่พวกเขาจะเริ่มพัฒนาผลงานมากขึ้น จนนับว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่พวกเขาสุดท้ายเนี่ยคว้าแชมป์ได้สำเร็จ ซึ่งภายหลังมีการปลดชองหลุยกาเซตออกจากทีมนะครับแน่นอนทีมต้องมองหากุนซือที่จะเข้ามาแทนที่ และด้วยช่วงเวลาตอนนั้นนะครับจะไปหาคนอื่นคนไกลมาคุมทีมคงเป็นเรื่องยาก ฉะนั้นแล้วหวยจึงไปออกที่เอเมอร์เซ่ head coach no name ไม่มีโปรไฟล์ที่ณตอนนั้นเนี่ยเป็นเพียงผู้ช่วยของกุนซือนะครับหลังจากมีการแต่งตั้งกันเสร็จสรรพเนี่ยก็มีการไปค้นหาประวัตินะครับว่าเจ้าตัวเคยผ่านงานอะไรมาบ้าง ซึ่งจากข้อมูลนะครับบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยเคยคุมทีมเยาวชนของนิสมาก่อน ก่อนที่จะโยกย้ายไปคุมทัพเกงมองฟุตบีทีมในฝรั่งเศส พร้อมกับมีช่วงเวลาสั้นๆนะครับคุมทีมไอวอรี่โคสต์รุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี ก่อนที่จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้ช่วยของทีมชุดใหญ่ ชีวิตของเอเมเซ่พลิกผันครั้งใหญ่ครับได้จับงานคุมทีมชาติ แต่ก็มีเดิมพันครั้งใหญ่เช่นเดียวกัน นั่นก็คือการเล่นรอบน็อกเอาท์ที่ไม่สามารถพ่ายแพ้ได้ แต่ก็นั่นแหละครับบางทีโชคชะตาฟ้าลิขิตไว้แล้วกุนซือไม่ต้องโปรไฟล์ดีประสบการณ์เยอะรับงานส้มหล่นกลางทัวร์นาเมนต์แต่สามารถเข็นทีมจนไปถึงคำว่าแชมเปี้ยนได้ และยิ่งถ้าไปดูผลงานของไอวอรี่โคสต์ในรอบน็อกเอาท์ทุกเกมเนี่ยมีเรื่องราวมี story ให้พูดถึงทั้งนั้นเลยครับในรอบ 16 ทีมสุดท้าย พวกเขาตามตีเสมอเซเนกัลในช่วง 5 นาทีก่อนหมดเวลาก่อนดวลจุดโทษแม่นเป้าเอาชนะได้สำเร็จ ต่อมาในรอบก่อนรองชนะเลิศครับจากที่ทำท่าจะแพ้มาลีอยู่ลอมล่อครับมาได้ซีมองอาเดงกาตามตีเสมอในนาที 90 ก่อนที่จะมาได้ประตูชัยในนาทีที่ 120 บวก 2 กุยทางผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศต่อไป ในรอบตัดเชือกอาจจะไม่มีดราม่าอะไรมากมายนะครับเพราะพวกเขาเอาชนะเดียคองโกได้แบบเฉือนๆ1-0 ส่วนในรอบชิงชนะเลิศครับคาวลีเกือบหลับแต่กลับมาได้จริงๆพลิกสถานการณ์จากที่โดนไนจีเรียขึ้นนำไปก่อน กลับมาคว้าชัยชนะได้จากประตูของเซบาสเตียนอันแลเวลาราว 18 วันของเอเมอร์เซ่สร้างประวัติศาสตร์ให้กับทีมชาติสร้างเรื่องราวที่น่าจดจำให้กับตัวเอง ซึ่งกราฟชีวิตของนายใหญ่วัย 40 ปีพลิกผันไปมากพอสมควรกุนซือ low profile ประสบการณ์คุมทีมแทบไม่มีรับงานแบบไม่ทันตั้งตัว แต่ว่าปลายทัวร์นาเมนต์นี้ของเอเมอร์เซ่คงเข้าวลีที่ว่าคนบางคนใช้เวลาเพียงไม่นานครับแต่สร้างคุณค่าได้อย่างน่าจดจำตลอดไป ประเด็นสุดท้ายครับคงต้องพูดถึงเซบาสเตียนอันแลกันหน่อยครับเพราะว่านี่คือนักเตะที่ครั้งหนึ่งเคยเกือบที่จะเลิกเล่นฟุตบอลไปแล้วนะครับย้อนกลับไปเดือนกรกฎาคมปี 2022 ครับเซบาสเตียนอันแลถูกพบว่าเป็นมะเร็งที่ลูกอัณฑะก่อนต้องเข้ารับการผ่าตัดจนไม่สามารถเล่นฟุตบอลได้ประมาณ 7 เดือนด้วยกัน ก่อนที่ในช่วงปี 2023 ครับเขาจะกลับมาลงสนามให้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อีกครั้งแต่การกลับมาครั้งนี้มันมีเรื่องที่น่าผิดหวังอยู่บ้างนะครับนั่นก็คือการชวดแชมป์บุนเดสลีกาซีซั่นที่แล้วซึ่งอันแลเนี่ยคือคนที่ซัดจุดโทษพลาดในเกมตัดสินแชมป์ด้วยแต่อย่างไรก็ตามครับผลงานส่วนตัวของเขาก็ดีพอที่จะถูกเรียกติดทีมชาติไอวอรี่โคสต์ชุดลุยศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นครั้งนี้ด้วยประตูในรอบรองชนะเลิศที่ซัดใส่ดีอาร์คองโกประตูชัยที่ยิงได้ในวันที่เจอไนจีเรียในรอบชิงชนะเลิศเขากลายเป็นฮีโร่ของทีมช่วยไอวอรี่โคสต์เถลิงบัลลังก์แชมป์ได้สำเร็จจากครั้งหนึ่งที่เกือบจะหันหลังให้กับวงการฟุตบอลไปแล้วครับอันแลสามารถเอาชนะเรื่องร้ายๆกลับมาลงสนามไล่หวดลูกหนังด้วยความสนุกอีกครั้งพร้อมกับมี trophy แชมป์เป็นรางวัลแด่หัวใจที่ยิ่งใหญ่ของเขาซึ่งทั้งหมดนี่คือเรื่องราวสั้นๆของไอวอรี่โคสต์นะครับในช่วงเดือนที่ผ่านมาในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ระดับทวีปออกสตาร์ทด้วยผลงานกระท่อนกระแท่นเปลี่ยนโค้ชกลางทางแต่งตั้งกุนซือไร้โปรไฟล์เข้ามาคุมทีมแต่สุดท้ายลงเอยด้วยการเป็นแชมป์มันจึงเป็นสิ่งที่เรียกได้ว่ามหัศจรรย์ได้เหมือนกันนะครับทั้งเรื่องราวต่างๆสุดท้ายลงเอยด้วยการเป็นแชมป์ระดับทวีปครับนี่คือทั้งหมดเรื่องราวของไอวอรี่โคสต์พรุ่งนี้ขอบสนาม INSIDE จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ขอบสนามไว้ด้วยครับ